เริ่มมีอาการเหมือนเดิมอีก มันเป็นจังหวะที่คุณป๊อกเนี่ยขับรถผ่านตุงสีแดงนะครับ ซึ่งตัวคุณป๊อกเองเนี่ยก็รู้ดีว่ามัน คือตุงอะไรคือธงอะไรนั่นแหละ ก็ พอขับผ่านไปเนี่ย ด้วยสัญชาตญาณของคนนะครับ เมื่อผ่านสิ่งที่ มันมี เขาเรียกว่าสิ่งเร้าเนาะสิ่งเร้ามันก็พอผ่านไปมันก็จะมองกระจกหลังครับ ปรากฏว่าคุณป๊อกเนี่ยเห็น ไฟท้ายแล้วก็ของตัวเองนะครับ ไฟท้ายรถตัวเองแล้วก็ไฟหน้ารถจากรถคันที่ตามหลังมาเนี่ย สาดมาแล้วก็เห็นว่าตรงที่ตุงแดงที่ตอนแรกเห็นมีแค่ตุงเนี่ย มันมีคนแบบนั่งอยู่ด้วยนะครับ2หรือ3คนเนี่ยเขาไม่แน่ใจกำลังนั่งยองๆล้อมตุงแดงเอาไว้นะครับ ซึ่งคุณป๊อกเนี่ยรู้เลย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนนอีกแล้วครับผม ตามความเชื่อของภาคเหนือนะครับ แล้วก็อาจจะมีภาคอื่นบ้างนะครับ เมื่อมี อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนแล้วมีคนเสียชีวิตเนี่ย ทางญาติพี่น้องก็จะพากันไป สวดถอนนะครับ หรือว่าเชิญวิญญาณกลับบ้านนะครับ ก็จะมีพระสงฆ์มีญาติไปด้วย แล้วก็ มีการนำกระทงอาหารคาวหวานนะครับ แล้วก็ทำพิธีกัน และเมื่อทำพิธีแล้วเนี่ย จะมีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งครับ ที่จะบอกให้คนที่ผ่านไปผ่านมา หรือว่าอาจจะบอกดวงวิญญาณให้รู้ว่าเนี่ยได้เชิญกลับบ้านแล้วนะครับ ก็คือจะมีการปักตุงแดง นะครับ เพราะฉะนั้นหากขับรถ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามครับ แล้วก็สังเกตเห็นตุงแดงแบบเนินแบบเหนือนะครับ ที่จะมีคลิปริมท้องด้วยอะไรแบบเนี้ย ให้รู้ไว้เลยว่าณจุดนั้นนะครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นและมีคนเสียชีวิตนะครับ ถ้า1ศพ1ดวงวิญญาณก็จะใช้ตุงแดงนะครับ1อัน ถ้า3ก็ใช้ตุงแดง3แต่ว่าบางครั้งนะครับ บางกรณีเขาเสียชีวิตกันทั้งครอบครัวเนี่ยก็จะ ใช้ตุงแดงอันเดียวก็มีนะครับ อันเนี้ย มันก็สุดแล้วแต่ทางญาติผู้เสียชีวิตหรือว่า เจ้าพิธีกรรมนั้นๆจะกำหนดให้นะครับ มันไม่มีอะไรตายตัว ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคุณป๊อกครับ ซึ่งคุณป๊อกเนี่ย เป็นคน อุตรดิตถ์นี่แหละครับ แต่ว่าเขา ทำงานเกี่ยวกับบริษัทไอทีบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งค่อนข้าง เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับ แล้วก็คุณป๊อกเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งของ หัวหน้าภาค หัวหน้าเขตอะไรแบบนี้ เขาก็จะต้องวิ่งคลุมทั้ง โซนนะครับ ก็จะมีแบ่งโซนกัน อาจจะภาคเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางอะไรแบบนี้ ก็แล้วแต่ว่าหัวหน้าเขตหรือว่าหัวหน้าภาคแต่ละคนเนี่ยจะ จะ ดูแล กี่จังหวัดกี่สาขาก็ว่ากันไปนะทีนี้หนึ่งในสาขาที่คุณป๊อกต้องดูแลเนี่ยก็จะมีอุตรดิตถ์มีพิษณุโลกแล้วก็มีพิจิตรนะครับ เขาก็จะข้ามไปถึงนครสวรรค์ด้วย ทีเนี้ย เขาจะต้องวิ่งรถ ขึ้นเหนือ แล้วก็ลงภาคกลาง แทบทุกเดือนนะครับแล้วก็จะต้องขับรถไปกรุงเทพด้วยเพราะฉะนั้น ชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่บนรถกับห้องพักของโรงแรมซะมากกว่า มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ มันมีเหตุด่วนเนาะตอนนั้น คุณป๊อกเนี่ยเขาอยู่ที่นครสวรรค์นะครับแล้วก็มันมี เรื่องให้ต้องจัดการเกี่ยวกับสาขาที่จะเปิดใหม่ที่อุตรดิตถ์นะครับเขาก็วิ่งรถกลับมาจากนครสวรรค์แต่ว่า ก่อนที่จะมาเนี่ยเขาก็ต้องจัดการธุระอะไรให้เรียบร้อยก่อน ที่สาขาของนครสวรรค์ นะครับแล้วก็จะมีการแวะสาขารายทาง เพื่อตรวจ ในเรื่องของสินค้าหรือว่าการให้บริการ ของสาขานั้นๆด้วย ด้วยความที่งานมันเยอะครับธุระมันเยอะ ทำให้ คุณป๊อกเนี่ยต้องขับรถแบบ ข้ามคืน เพื่อที่จะให้มาถึงอุตรดิตถ์ในตอนเช้า ร้านเนี่ยจะเปิดประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงประมาณนี้แต่ว่าคุณป๊อกต้องมาถึงก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจะแวะพักที่ไหนไม่ได้เลย คุณป๊อกบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงถนนเส้นพิจิตรครับซึ่งถ้าใครขับรถผ่านเข้ามาเนี่ยจะรู้เลยว่ามันจะเป็นทางตรงยาว หลายสิบกิโลเลย นะครับแล้วก็จะมีป้ายบอกตลอดทางว่าง่วงพักจอดหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าคุณป๊อกก็พูดแบบติดตลกนะครับว่าจะไปจอดตรงไหนเพราะว่ามัน มีแต่ป่านะครับมันนานๆถึงจะเจอบ้านคนสักทีนึงหรือว่ารีสอร์ทสักที่นึงอะไรแบบนี้ ซึ่งถึงเจอถี่คุณป๊อกก็พักไม่ได้เพราะว่าเป้าหมายคือต้องไปถึงอุตรดิตถ์ในตอนเช้าให้ทันนะครับเพื่อจัดเตรียมเอกสารแล้วก็ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นกับสาขานั้นนะครับ ทีนี้คุณป๊อกบอกว่าตอนนั้นนะเขาเข้าเส้นพิจิตรประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็ขับไปแล้วก็ รู้สึกว่าเอ๊ะมันถนนมันก็ไม่ได้เปลี่ยวนะครับไม่ได้เปลี่ยวเลยมันก็มีรถราสวนกันแทบจะตลอดแหละ แต่คุณป๊อกบอกว่ารู้สึกกลัวแปลกๆนะครับทั้งที่ขับรถ ผ่านเส้นเนี้ย สัญจรไปมาบ่อยครั้งแต่ก็ไม่รู้สึกกลัวเท่าคืนนั้นเลย และตัวคุณป๊อกเองเนี่ยก็มีความเชื่อเกี่ยวกับ เรื่องโลกหลังความตายอยู่แล้วด้วยเป็นคนไทยพุทธที่ชอบ เข้าวัดทำบุญนะครับก็นึกได้ว่าคืนนั้นมันคืนวันโกนนี่หว่าณตอนนั้นนะครับมันเป็นวันโกนซึ่งวันโกนเนี่ยเขาก็จะรู้กันว่า ประตูนรกจะเปิดนะครับให้วิญญาณที่ทุกข์ทรมานอยู่ในนรกเนี่ยขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศล หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าวันปล่อยผีนั่นแหละครับ ทีนี้คุณป๊อกก็ อาจจะเป็นเพราะว่า ตัวเองมีเซนส์อยู่นิดหน่อยด้วยแล้วก็ผนวกกับถนนเนี่ยมันเป็นเส้นทางยาวแน่นอนมันต้องเคยเกิดอุบัติเหตุ มันก็จะมีดวงวิญญาณสิงสู่อยู่ตามข้างถนนเยอะ นะครับแล้วก็เป็นคือวันโกนด้วยอาจจะเป็นด้วยหลายๆอย่างที่รวมกันทำให้รู้สึกไม่ดีนะครับคุณป๊อกก็เลย ยกมือไหว้นะครับขณะขับรถนั่นแหละว่าอธิษฐานในใจนะครับว่าขอให้คุณพระคุ้มครอง อย่าให้เกิดเรื่องร้ายอย่าให้เกิดอุบัติเหตุใดๆอย่าให้ภูตผีปีศาจใดๆที่อยู่ข้างทาง มาทำอันตรายจนคุณป๊อกต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้นะครับ ทีนี้หลังจากอธิษฐานแล้วครับก็รู้สึกว่ามีอาการใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือ ไออาการร้อนๆหนาวๆอาการรู้สึกหวาดกลัวเนี่ยมันก็ลดลงแต่ก็ได้แค่แป๊บเดียวครับก็ เริ่มมีอาการเหมือนเดิมอีก มันเป็นจังหวะที่คุณป๊อกเนี่ยขับรถผ่านตุงสีแดงนะครับซึ่งตัวคุณป๊อกเองเนี่ยก็รู้ดีว่ามัน คือตุงอะไรคือธงอะไรนั่นแหละ ก็ พอขับผ่านไปเนี่ย ด้วยสัญชาตญาณของคนนะครับเมื่อผ่านสิ่งที่ มันมี เขาเรียกว่าสิ่งเร้าเนาะสิ่งเร้ามันก็พอผ่านไปมันก็จะมองกระจกหลังครับ ปรากฏว่าคุณป๊อกเนี่ยเห็น ไฟท้ายแล้วก็ของตัวเองนะครับไฟท้ายรถตัวเองแล้วก็ไฟหน้ารถจากรถคันที่ตามหลังมาเนี่ย สาดมาแล้วก็เห็นว่าตรงที่ตุงแดงที่ตอนแรกเห็นมีแค่ตุงเนี่ย มันมีคนครับนั่งอยู่ด้วยนะครับ2หรือ3คนเนี่ยเขาไม่แน่ใจกำลังนั่งยองๆล้อมตุงแดงเอาไว้นะครับ ซึ่งคุณป๊อกเนี่ยรู้เลยว่ามันไม่ใช่มนุษย์แน่ๆละเพราะคงไม่มีใครมาอุตรินั่งอยู่ตรงนั้นนะครับในยามกลางคืนน่ะ แล้วก็เมื่อกี้ถ้ามีคนนั่งอยู่จริงๆคุณป๊อกก็ต้องเห็นนะครับแต่อันนี้คือตอนแรกไม่เห็นพอผ่านแล้วดูกระจกหลังถึงได้เห็น ก็เล่นเอาคุณป๊อกเนี่ยตกใจนะครับแล้วก็มือไม้อ่อนโยกไปแวบหนึ่งเลยก็คือแทบประคองรถไม่ได้รถส่ายไป จังหวะหนึ่งนะครับแล้วก็ พอดึงสติกลับมาได้เนี่ยแกก็ค่อยๆชะลอให้มันช้าลงนะครับให้ความเร็วของรถเนี่ยลดลง แล้วก็ค่อยขับไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ขับไปก็อธิษฐานไปด้วยว่า ขอให้นั่นแหละขอให้พระคุ้มครองขอพ่อแก้วแม่แก้วนะคุ้มกลาหัวลูกด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นคราวซวยของคุณป๊อกเรียงไงไม่ทราบได้ครับเพราะว่าระยะทาง1กิโล2กิโลนั้นก็จะเห็นตุงแดงปักอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆและทุกครั้งที่มองกระจกหลังผ่านตุงแดงเหล่านั้นนั่นก็จะเห็นคนนั่ง นั่งเหมือนเดิมนะครับ จนคุณป๊อกเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าที่เห็นอยู่นะที่ตุงแดงที่เห็นปักรายทางนะมันเป็นภาพจริงหรือภาพลวงตา มือก็สั่นนะครับเพราะว่าเริ่มกลัว ไปแล้วเพลงที่เปิดเนี่ยก็ เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเป็นเสียงโหยหวนของคนเหมือนกำลังได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสนะครับแล้วก็บางครั้งก็ร้องไห้อะไรแบบนี้ ซึ่งคุณป๊อกเนี่ย ถึงกับสติแตกเลยนะครับเกือบ รถเกือบคว่ำนะครับก็ ประคองรถไม่อยู่ทีนี้มันรถมันฉลับไปข้างทางดีที่ว่าตรงนั้นนะมันไม่มีร่องนะครับ ถ้าใครขับรถผ่านทางนั้นเนี่ยก็จะรู้ว่าตรงกลาง เนี่ยมันเป็นถนนแบบสี่เลนนะครับสวนกันได้แล้วก็จะตรงกลางก็จะมีช่วงนึงที่เป็นสี่เลนอ่ะแล้วก็ตรงกลางก็จะมีร่องถนนนะครับแต่ว่าคุณป๊อกนั้นฉลับลงทางซ้าย นะครับแล้วก็หน้ารถเนี่ยก็ไปชนกับต้นไม้เข้าแต่ว่าไม่ได้ชนแรงนะเพราะว่า จังหวะที่เริ่มบังคับรถไม่ได้เนี่ยก็ ประสบการณ์นะครับสอนให้ เขาเรียกว่าทดเกียร์ลงต่ำนะครับให้รถมันชะลอความเร็วลงทีนี้ก็มีคนมาเห็นคุณป๊อกเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จอดรถดูก็ถามว่าเป็นยังไง เป็นอะไรหรือเปล่านะครับทำไมเมาหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้คุณป๊อกก็บอกว่า พูดด้วยความที่กลัวสุดขีดนะครับยังกลัวอยู่ก็เลยบอกว่า เห็นผีนะครับเห็นผีนั่งล้อมตุงแล้วก็ตุงแดงเนี่ยปักลายทางเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะแต่ที่น่าประหลาดก็คือ พอมาดูอีกทีเนี่ยมันไม่มีตุงสักอันเลยครับที่ปักอยู่แล้วก็คนที่เขาขับตามหลังมาแล้วก็เห็นคุณป๊อก ขับรถสายไปมาเนี่ย ก็บอกว่ามันมีอยู่รู้สึกว่าจะเห็นอยู่แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ที่จอดรถลงมาดูเนี่ยแม้จะเห็นว่าประสบอุบัติเหตุไม่รุนแรงเนี่ยเพราะว่าเป็นห่วงคนในรถเพราะว่าเห็นนั่งกันมาเต็มเลยบนรถนะครับ รถคุณป๊อกเนี่ยเป็นรถเก๋งนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดฟิล์มมืดเพราะฉะนั้นเมื่อไฟส่องเห็นเนี่ยก็จะ ทะลุเข้ามาข้างในเก๋งโดยสาร คนที่เขาตามมาช่วยเนี่ยเขาบอกว่าเห็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่ในรถแล้วก็เหมือนกำลังเล่นกันสนุกสนานแล้วรถคุณป๊อกก็สายไปสายมาเขาก็เลยเป็นห่วง ก็คิดว่าคุณป๊อกเนี่ย และครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวกันมาแล้วตัวคุณป๊อกที่เป็นคนขับเนี่ยเมา แต่พอมาช่วยปุ๊บปรากฏว่าเห็นคุณป๊อกแค่คนเดียวนะครับเขาก็เลยถามคุณป๊อกก็บอกว่าไม่ได้มากับใครมาคนเดียวนะครับแล้วก็เห็น ที่รถฉลับสายไปสายมาแล้วก็ฉลับลงข้างทางเนี่ยเพราะว่าเห็นตุงแดงเนี่ยปักอย่างที่บอกอะปักหลายสิบอันเลยแล้วก็มีคนนั่งล้อมอยู่ตลอด นะครับทีนี้คนนั้นก็โชคดีหน่อยที่ว่าเขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ดวงวิญญาณที่ประสบอุบัติเหตุในชีวิตเนี่ยเขาต้องการหาตัวตายตัวแทนก็ได้นะครับก็ยังดีที่คุณป๊อกเนี่ย มีของดีคุ้มครองหรือเปล่าที่ทำให้ ไม่ประสบอุบัติเหตุรุนแรงกว่านี้นะครับ แต่ถึงจะไม่รุนแรงรถคุณป๊อกก็ไม่สามารถใช้การได้ครับเพราะว่าหม้อน้ำแตกก็ต้องเรียกช่างเรียกอะไรมากันต่อไป ส่วนคนที่ช่วยเหลือเนี่ยก็ยังใจดีให้คุณป๊อกอาศัยรถ ติดรถไปด้วยเพราะว่าเจ้าตัวก็จะไปอุตรดิตถ์เหมือนกันนะครับ ก็พอไปถึงเนี่ยก็ประมาณเช้ามืดนั่นแหละดึกดึกประมาณตี หนึ่งตีสองคุณป๊อกบอกว่าราวๆเนี่ย ไม่พากันพักนะครับก็คนคนนั้นเขาก็พาคุณป๊อกไปที่วัดที่ใกล้ที่สุดครับก็ไปเรียกหลวงพ่อให้มา รดน้ำมนต์มาผูกข้อต่อแขนเรียกขวัญให้ นะครับ และคุณป๊อกก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยในตอนเช้านะครับก็สรุปว่าวันนั้นคุณป๊อกก็ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าจิตใจเนี่ยไม่เข้มแข็งพอจะไปทำงานได้นะครับไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็ถึงกับจับไข้แหละขวัญหายนะครับ มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณป๊อกครับที่ ประสบ พบเจอมากับเหตุการณ์ที่มัน น่ากลัวบนท้องถนนนะครับแล้วก็อาถรรพ์ของตุงแดง นะครับ ตัวผมเนี่ยก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับตุงแดงแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จอดดูบ้างก็จะมีพวกกระทงอาหารอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ที่มันบอกว่ามีวิญญาณอยู่ตรงนั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า มันยังเชื่อมกันไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่าวันนั้นนะคุณป๊อกเขามีเซนส์ด้วยนะครับคุณป๊อกเขาเป็นคนมีเซนส์แล้วก็อาจจะประจวบเหมาะกับ ร่างกายเหนื่อยล้าเพราะว่าต้องเร่งงานแล้วก็ เป็นวันโกนด้วยก็เลยทำให้ มองเห็น แต่ก็โชคดีของคุณป๊อกที่ว่าไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย เพียงแค่รถพังเท่านั้นเอง ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้หาก ผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าผมสัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ